รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับแบบหูหิ้วนะครับ ตัวเล็กพกพาง่ายนะฮะตัวนี้เป็น Panasonic Model RX-M40 นะครับจะใช้งานได้เต็มระบบนะครับ แจ้งตำหนิเลยก็คือไม่มีฝาปิดรางถ่าน แต่ใช้ถ่านได้ปกตินะถ่านเบอร์ดี4ก้อนนะครับ เป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟตรงนี้เลย มีสายไฟแถมให้ซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราพร้อมใช้นะครับ นะฮะตรงนี้จะเป็นหูฟังนะแจ้งตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดรางถ่านอย่างเดียวนะครับ เลื่อนมาขวาสุดจะเป็น AM นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับโทนเสียงนะครับ ตัวจูนคลื่นอยู่ด้านข้างนะครับ
ออกมาด้วยวิเล็ก
อันนี้ AM นะครับ
ๆโผล่หัวเล็ก
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะปัดบ้านเราเลย 1,600 กิโลเฮิรตซ์นะ
ๆออกมาข้างนอก พร้อมกับ ส่ง
เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น FM นะครับตรงกลาง FM รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
นะครับ แล้วมันก็จะหายาก
ตัวเล็กเสียงดีนะครับพกพาสะดวกนะครับ ตัวเล็กแต่เสียงดีมาก
เนี่ยสองสมัยแล้วเนี่ยเขาลงชิงตำแหน่งนะลงประธานาธิบดีนะ
เราทดสอบอัดดูอัดจากวิทยุลงเทปกด
แข่งกับใครรู้ไหม แข่ง
ใครครับ
play บวก record นะครับ
กับใครรู้ไหม แต่ก็แพ้นะ
ใช่ครับ
แข่งกับจอห์นเอฟเคนเนดี
อ๋อ
แต่ตอนหลังเนี่ยเขาก็มา ได้ชนะนะ
ครับ
แล้วก็จอห์นเอฟเคนเนดีเลือกใครเป็นรองประธานาธิบดีรู้ไหม
ใครครับ
ลินดอนบีจอห์นสัน
อ๋อ LBJ
เลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะครับขวาซ้ายขวาเต็มระบบนะ
ครับ
ตัวนี้สายพานใหม่นะครับ
แล้วก็จอห์นเอฟเคนเนดีเลือกใครเป็นรองประธานาธิบดีรู้ไหม
อันนี้แท็กจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ใครครับ
ลินดอนบีจอห์นสัน
อ๋อ
เดี๋ยวฟังระบบเทปนะครับ
小さくともこの幸せ、私はパパお嫁に行くの。
โอเคนะครับจบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ